หลวงปู่ฝั้นได้ทำการญัตติเป็นพระคณะธรรมยุต ณ พัทธสีมา วัดโพธิสมภร อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 21 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2468 โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ จูม พันธุโร เมื่อครั้งท่านดำรงสมณศักดิ์เป็นพระครูสังฆวุฒิกร เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านพระอาจารย์รสเป็นพระกรรมวาจา และท่านพระอาจารย์มุกเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้ฉายานามว่าอาจารโร อันหมายถึงผู้มีความประพฤติดี หรือผู้มีมารยาทงาม เมื่อท่านญัตติเป็นพระฝ่ายธรรมยุตนิกายแล้ว การนับพรรษาจึงเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ หลังจากทำการญัตติเป็นพระธรรมยุตที่วัดโพธิสมภรแล้ว ท่านได้กลับไปพำนักอยู่กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นับเป็นพรรษาที่หนึ่งของท่าน ในสังกัดคณะธรรมยุตนิกาย ขณะนั้นท่านมีอายุ 26 ปี และนับเป็นครั้งแรกที่ได้จำพรรษาร่วมกับหลวงปู่มั่น พระอาจารย์ต่างๆ ที่ร่วมจำพรรษากับหลวงปู่มั่นที่วัดอรัญญวาสีในพรรษานั้น ประกอบไปด้วยพระอาจารย์กู่ ธรรมทินโน พระอาจารย์อ่อน ญาณสิริ พระอาจารย์สาร ไม่ทราบฉายา พระอาจารย์ฝั้น อาจาโร พระอาจารย์กว่า สุมโน และยังมีพระภิกษุสามเณรอีก 16 รูป ในสมัยนั้น วัดอรัญญวาสี เป็นวัดที่ห่างไกลจากหมู่บ้านพอสมควร สถานที่จึงเงียบสงัดสัปปายะมาก ในพรรษานี้ท่านได้อาพาธหนัก ป่วยเป็นไข้มาลาเรียตลอดทั้งพรรษา แม้กระนั้นท่านก็ไม่เคยย่อท้อ เมื่อถึงวันประชุมฟังโอวาทจากหลวงปู่มั่น ท่านอุตส่าห์เข้าร่วมฟังโอวาทโดยไม่เคยขาดแม้แต่ครั้งเดียว ยิ่งไปกว่านั้นการทำข้อวัตรปฏิบัติต่างๆ ท่านก็ร่วมทำกับพระเณรองค์อื่นๆไม่ได้ขาด จนหลวงปู่มั่นถึงกับออกปากชมว่า ท่านฝั้นได้กำลังใจมากนะพรรษานี้ เมื่อใกล้จะออกพรรษา หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้ประชุมหมู่ศิษย์พระสามเณรเพื่อเตรียมออกเดินธุดงค์กรรมฐาน โดยให้พระเณรหาที่วิเวกเงียบสงัดสงบ ตามป่าตามเขา ตามถ้ำเงื่อมผา ตามป่าช้าป่ารกชัฏ ตามหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆเพื่ออาศัยเป็นที่โคจรบิณฑบาต เพียงได้อาหารมายังชีพเพื่อปฏิบัติธรรม หลวงปู่มั่นได้แบ่งศิษย์ออกเป็นชุด โดยจัดหลวงปู่กู่ธรรมทินโน หลวงปู่อ่อนญาณสิริ และหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ให้อยู่ในชุดเดียวกัน เพราะเห็นว่ามีนิสัยต้องกัน ส่วนพระเณรนอกนั้นก็จัดเป็นชุดๆอีกหลายชุด แต่ละชุดจะมีพระอาวุโสที่สุดเป็นหัวหน้า ก่อนออกธุดงค์หลวงปู่มั่นได้สั่งไว้ว่า แต่ละชุดให้เดินธุดงค์เลียบภูเขา ภาวนาวิเวกไปตามแนวเขานั้น และแต่ละชุดก็ไม่จำเป็นต้องเดินธุดงค์เกาะกลุ่มกันไปด้วยกันตลอด ระหว่างทางท่านใดอยากแยกไปวิเวกหน้าที่ใด ก็เพียงแต่บอกกับพระภิกษุในชุดเดียวกัน ว่าจะนัดหมายกันไปพบกันที่ใด เมื่อได้เวลาแล้ว พระเณรแต่ละชุดต่างก็ออกเดินธุดงค์ตามตกลงกันไว้ หลวงปู่กูกับหลวงปู่อ่อนได้แยกไปทางพระพุทธบาทบัวบกอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ส่วนหลวงปู่ฝั้นท่านมีนิสัยชื่นชอบการออกธุดงค์เพียงลำพัง ท่านได้ออกเดินธุดงค์ไปที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย แล้วภาวนาที่วัดร้างแห่งนั้นอยู่หลายวัน แล้วก็ออกเดินธุดงค์เลียบแม่น้ำโขงขึ้นไปทางอำเภอศรีเชียงใหม่ วันหนึ่งขณะที่ท่านออกเดินไปจนค่ำไปพบกับศาลปู่ตาแห่งหนึ่งริมแม่น้ำโขงเป็นศาลากว้างครึ่งวา ยาว1 วา สูงจากพื้นดินประมาณ1 ศอก มุงหลังคาด้วยแผ่นไม้เล็กๆคล้ายแผ่นกระเบื้อง เปิดโล่งด้านหน้าและด้านข้างทั้งสอง มีฝาผนังเฉพาะด้านหลังอย่างเดียว หลวงปู่ฝั้นเห็นว่าใกล้จะค่ำมืดแล้ว จึงเข้าไปพักภาวนาที่ศาลปู่ตาแห่งนั้นตลอดจนทั้งคืน พอย่ำรุ่ง พระอาทิตย์จวนจะขึ้น แสงขมุกขมัวยังมองไม่เห็นชัดดี ก็มีคนแจวเรือมาจอดตรงบริเวณที่ตั้งศาลปู่ตาแห่งนั้น ชายคนแจวเรือยกมือประนม แล้วอธิษฐานด้วยเสียงอันดังชัดเจนว่า ขอให้เจ้าแม่นางอัวบันดาลให้ค้าขายดีๆร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุข หลวงปู่ฝั้นเฝ้ามองชายผู้นั้นแล้ว อดนึกคำไม่ได้ จึงออกเสียงแทนเจ้าแม่นางอัวไปว่า เออ เอาสิ เสียงนั้นทำเอาชายผู้นั้นสะดุ้งตกใจแล้วรีบแจวเรือหนีไป หลังออกจากศาลปู่ตานั้นแล้ว หลวงปู่ฝั้นอาจาโรก็เที่ยวธุดงค์ต่อไป และไปแวะพักที่วัดผาชัน ปัจจุบันคือวัดอรัญญบรรพตอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย หลวงปู่ฝั้นพักอยู่ที่วัดผาชันอยู่หลายวัน แล้วเดินขึ้นเหนือไปพักอยู่บริเวณหินหมากเป้ง ออกจากหินหมากเป้ง ก็เดินย้อนกลับไปพบหลวงปู่กูและหลวงปู่อ่อนที่พระบาทบัวบกอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ตามที่นัดแนะกันไว้ก่อนแยกทาง เมื่อเดินมาถึงบ้านผักบุ้ง ซึ่งอยู่เชิงเขาพระธาตุบัวบก ก็ทราบว่าหลวงปู่ทั้งสองได้ออกเดินธุดงค์ไปบ้านขอ ซึ่งอยู่ในท้องที่อำเภอบ้านผือเหมือนกัน หลวงปู่ฝั้นจึงได้ปรากฏอยู่ที่บ้านผักบุ้ง5 วัน โดยหาสถานที่เงียบสงบปรากฏบำเพ็ญเพียรอยู่ตามภูเขาลูกนั้น ในระหว่างที่ท่านพักอยู่ในสถานที่นี้เอง วันหนึ่งหลวงปู่ฝั้นได้เดินขึ้นไปบนภูเขาเพื่อหาสถานที่ภาวนา ขณะที่ท่านเดินผ่านราวป่าแห่งหนึ่ง ท่านก็ถึงกับสะดุ้ง พอได้ยินเสียงคล้ายเสียงสัตว์กำลังตะกุยดินอยู่ข้างทางเดิน ด้วยสำนึกสัญชาตญาณว่าจะต้องเป็นสัตว์ตัวใหญ่แน่นอน และอาจเป็นสัตว์ร้าย ท่านคาดว่าน่าจะเป็นเสือ เพียงนึกว่าเป็นเสือเท่านั้น ท่านก็ถึงกับยืนนิ่งตัวแข็ง เพราะมันอยู่ใกล้เหลือเกิน ทันใดนั้นเอง เจ้าของเสียงก็โผล่หัวออกมาจากพุ่มกอหญ้า มันเป็นเสือจริงๆ และก็เป็นเสือโคร่งลายพาดกร เห็นเพียงหัวก็รู้ว่าไม่ใช่ตัวเล็กๆ เป็นเสือขนาดใหญ่มากเลยทีเดียว หลวงปู่ฝั้นเจอเสือประจันหน้าอย่างซึ่งหน้า ครั้งนี้เป็นครั้งแรก และท่านก็ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน ท่านถึงกับยืนตกตะลึงและเย็นวาบไปตามไขสันหลัง ความรู้สึกของท่านในตอนนั้นคิดว่าถ้าท่านหันหลังวิ่งหนีจะต้องเสร็จมันอย่างแน่นอน เพราะท่านอยู่ใกล้ตัวมันมาก เพียงมันกระโจนเข้าใส่ครั้งเดียวก็ถึงตัวแล้ว ท่านจึงยืนนิ่งสงบพยายามสำรวมจิตใจให้ตั้งมั่น ให้มีสติ เพื่อรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันรวดเร็ว แต่ก็ทำให้ได้สะดวกเหมือนในภาวะปกติ ลมหายใจมันติดติดขัดขัดๆด้วยไม่รู้จะทำอะไร ท่านก็ได้แต่ยืนนิ่งตัวแข็ง ทางฝ่ายเสือก็จ้องดูท่านอย่างไม่ละสายตาเช่นกัน แต่เพียงสองสามอึดใจมันก็รำคาญรั่นป่า และก็โจรหายวับไปต่อหน้าต่อตา ท่านจึงค่อยโล่งใจและกลับมาเป็นปกติ บรรดาพระเณรที่อยู่ข้างล่าง เมื่อได้ยินเสียงเสือคำรามอย่างผิดสังเกต ต่างก็พากันวิ่งกรูขึ้นมา พร้อมกับตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว ท่านไม่เป็นอะไร ทุกองค์ต่างก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจไปตามๆกัน จากเหตุการณ์ที่หลวงปู่ฝั้นเจอเสือซึ่งหน้าในครั้งนี้ ยิ่งทำให้ท่านเห็นประจักษ์และทำให้เชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนบทที่ว่าธัมโมขเว รักขติ ธัมมจารัง ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติมากๆยิ่งขึ้นไป